หลังใหญ่มากพี่ๆ มี หลังคา มีที่นอน สวัสดีครับ เฮ้ย พี่ๆ ใครวะเชี่ย เจ้าของกระต๊อบหรือเปล่า สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่ๆ FC ลุงป้าน้าอาที่น่ารักทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยก็ขอเล่นหูเล่นตาเล่นไม้เล่นมือสักหน่อยทุกคนนะเปลี่ยนการเปิดคลิปที่ original หรือว่า ทันสมัยขึ้นมาหน่อยนะครับผม love วันนี้ ผมแฝดเล็กเนี่ยจะพาพี่ๆ FC นะครับผม ไปดูบ้านที่อยู่ในป่าเลยพี่เป็นกระต๊อบหลังเดียวพี่นะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นกระต๊อบหรือว่าเป็นอะไรนะน้องชายผมเคยไปเจอแล้ว วันนี้ผมก็เลยขึ้นมาเพียงคนเดียวพี่นะอยากจะเจอบ้านหลังนี้มากๆว่าทำไมใครมาสร้างไว้แต่น้องผมไม่เจอเจ้าของนะ วันนี้ ผมขึ้นมาเพื่อจะหาความจริงพี่มันเป็นบ้านคนที่แบบว่าคนดีหรือว่าคนไม่ดีเป็นผู้หมอผีหรือเปล่า ที่สำคัญพี่นะมาอยู่คนเดียวกลางป่าแบบนี้มันแปลกไหมพี่นะมันไม่มีใครดีๆมาอยู่กลางป่าแบบนี้หรอก นอกจากคนที่แบบ ชอบในการแบบอยู่แบบธรรมชาติแล้วก็มาสร้างว่าเป็นที่พักเล่นๆอย่างเงี้ย แต่ถ้ามาอยู่จริงจังก็คงจะน้อยคนมากๆนะ เหมือนที่ผมไปเจอที่พักของน้องๆต่างๆที่ทำไว้สวยงามมากๆนั่นคือสร้างเพื่อ นานๆไปทีพี่ไม่อยู่แบบถาวรนะ แต่ไปครั้งเนี้ยจะไปดูว่าเจ้าของอยู่หรือเปล่าพี่ภาวนาให้ผมปลอดภัยด้วยแล้วก็ขอกำลังใจจากพี่ FC นะครับผมที่น่ารักทุกคนนะคนละ1ไลค์1แชร์ให้แฟนเล็กด้วยนะให้ผมปลอดภัยนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ support พวกเราให้กำลังใจพวกเราคอมเมนต์มาให้มาบอกข้อคิดดีๆกับพวกเราต้องบอกเลยว่าโซเชียลเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะถ้าเราใช้ทางที่ถูกต้องนะทุกคน เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ที่ดีมากๆนะสำหรับผมนะก็ขอบคุณคอมเมนต์ดีๆด้วยถึง ผมจะอ่านไม่ครบก็ตามนะแต่ผมขอบคุณจริงๆผมกดใจให้ทุกคนนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเดินทางไปหากระต๊อบหลังนั้นกันพี่ๆตอนนี้รู้สึกว่าแดดเนี่ยเดี๋ยวออกเดี๋ยวหายเดี๋ยวออกเดี๋ยวหาย ป่าแห่งนี้ก็เป็นป่าที่มีชื่อเสียงประมาณหนึ่งพี่ในเรื่องของ สิ่งอาถรรพ์แล้วก็ เรื่องความ ประหลาดที่นายพรานหลายคนได้เจอนะ ทั้งภูตผีวิญญาณแล้วก็คนหลงป่าคนหลงทาง พวก นายพรานต่างๆที่ออกไปแล้วสติเสียเลยก็มีพี่ๆ เป็นดงไผ่แบบนี้นะ โอเคทุกคนไป เดินทางกันดีกว่าไป เดินมาคนเดียวเรื่อยๆนะทุกคน ป่าก็ค่อนข้างจะเริ่มรกขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ ผมเดินมาเรื่อยๆนะ มาเจอกับจอมปลวกพี่นะ จอมปลวก ก็ใหญ่พอสมควรนะ ผมเดินตามเส้นทางเล็กๆนี้ไม่รู้ว่า ไปไหนทุกคนนะ เป็นเส้นทางเล็กมากๆเลย ไม่รู้ว่าโผล่ที่ไหน ผมจะเดินไปต่อดีไหม ก็ ผมไม่เคยมามาก่อนเส้นนี้เดี๋ยวผมจะกลับไปเส้นเดิมดีกว่านะแค่เห็นเส้นทางเล็กๆเลยคิดว่า มันจะมีอะไรหรือเปล่าเลยเดินเข้ามาดู แต่เดินไปเดินมาพี่ๆ ผม เหมือนจะไม่เห็นเส้นทางละมันหายไปละ เหมือนกับมีการปิดไว้เพื่อไม่ให้ใครเข้าไปเห็นหรือเปล่า หรือมีอะไรในกอไผ่หรือเปล่านะ ป่านี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันทุกคนนะ เรื่องลี้ลับสิ่งต่างๆแปลกประหลาดแล้วก็สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะมากมาย ผมขอยืนยันอีกหนึ่งเสียงนะว่าที่นี่คือ ถ้ากลางคืนนะสำหรับผมนะโคตรน่ากลัว โคตรหลอนเลยพี่นะ ถ้าได้มาสัมผัสกลางคืนนะผมบอกเลยว่า ขนลุกขนชันแน่ๆพี่ นี่ ป่าไผ่เนี่ยมันเดินหลงง่ายมากๆกลางคืนนะถ้าใครไม่ชินทางนะหรือเดินมั่วๆทุกคนนะ ไม่รอดหลงแน่นอนนะ ขนาดผมนะทุกคน <coughs> ผม เดินไปหา หน่อไม้ เห็ด กลางคืน ออกกันไม่ได้พี่เส้นทางเนี่ย พี่คิดภาพนะ เส้นทางเนี่ยเป็นเส้นทางขนาดใหญ่นะ เห็นได้ชัดเลย พวกเราอยู่แค่ข้างๆแบบเนี้ยแต่หาทางเส้นเดียวไม่เจออยู่แค่ข้างหน้า เดินข้ามไปข้ามมาไม่รู้เพราะอะไรพี่นะผมก็งงเหมือนกัน ก็แบบเป็นบทเรียนเลยว่าการเดินป่ากลางคืนในป่าไผ่เนี่ย ต้องจำเส้นทางดีๆแล้วก็ห้ามแบบปากพ้อยหรือว่าพูดอะไรไม่ดีออกไป นะมันทำให้เสี่ยงต่อการเดินป่าแล้วหลงมากๆพี่ ป่าก็อาจจะทำโทษเราได้พี่นะ โอเคเดี๋ยว เราเดินทางไปหา กระต๊อบกลางป่าหลังนั้นกันทุกคนนะไม่รู้ว่าตอนนี้ ยังมีคนอาศัยหรือไม่หรือว่าผุพังไปแค่ไหนแล้วทุกคน ผมอะ อยากจะมาหาความจริงให้ได้ไม่ชอบแบบ เวลามีคนชั่วๆมาทำไม่ดีไว้พี่นะ คนดีๆเดินป่าเขาต้องระแวงต้องกลัวนะ เพราะพวกมันแบบคอยดักทำร้ายพี่ นะ ไปเดินทางกันต่อทุกคน go ไปครับพี่ๆ ผมเห็นร่องรอยการเดินนะ เดินตามร่องรอยไปเลยนะ นี่มีน้ำ พี่ มีน้ำนะพี่นะ เฮ้ย มีน้ำด้วยเหรอ ใช่ไหมพี่ ใช่ไหม หลังคาฟ้าๆใช่ไหม ไปดูกัน ผมจะค่อยๆย่องเข้าไปนะ ว่ามีเจ้าของหรือเปล่า หลังใหญ่มากพี่ หลังใหญ่มาก มี หลังคา มีที่นอน สวัสดีครับ คน หลังใหญ่จริงๆนะ แล้วสูงหลังคาสูงมาก ใช้ต้นไม้ในการทำเป็นเสาหลักพี่ ไม่ต้องขุดหลุมเลยอะ เจ้าของไปไหนทุกคน โอเค ขึ้นดีไหมทุกคน นี่เป็นทางขึ้นนะทุกคน บ้านหลังใหญ่มาก มาสร้างในป่าลึกแบบนี้พี่ ซึ่งโดดเดี่ยวไม่มีใครเลยทุกคนดูรอบๆ ไป เดี๋ยวเราจะขึ้นบ้านกัน แข็งแรงมากทุกคนคานใหญ่ กว้างมากเลยนอนได้เป็น10 คนทุกคนบอกตรงเลย กว้างมากยกพื้นชั้นลอยปลอดภัยมาก แล้วก็เป็นบ้านที่หลังใหญ่ นอนได้เป็นสิบๆคนนะพี่ๆกว้างถึงนู่นเลย สร้างได้ดีมากๆนะ ชื่นชมเก่งมากๆเลย วันนี้ไม่มีที่จุดเตาทุกคน ไม่มีที่จุดเตานะบนนี้ เย็นสบายมากพี่ ตอนนี้ยุงไม่ได้กัดผมนะเพราะว่า ค่อนข้างจะโปร่งไม่ทึบนะ แถม ยุงเนี่ย ไม่มีเลย นะ เดี๋ยวผมจะให้ดู บริเวณบนบ้านว่ากว้างแค่ไหนนะ กว้างมากพี่ๆ ไปครับพี่ๆผมจะพาไปดู บริเวณบนบ้านพี่ๆ กว้างจริงนะพี่ๆนะไม่รู้ของใครนะ ใครรู้เม้นบอกด้วยนะใครรู้เม้นบอกด้วย นี่ <coughs> เขาจะเก็บกอไผ่ไว้นะพี่นะ แล้วหลังคายื่นไปนู่นเลย แล้ว ความกว้างของพื้นเนี่ยกว้างมากๆพี่ๆ นี่ ด้านล่างก็เป็นน้ำพี่ๆช่วงน้ำเยอะๆเนี่ยสวยมากๆนะ ด้านล่างก็เป็นน้ำ แต่น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะตอนนี้ สวยงามมาก แต่เจ้าของไปไหนไม่รู้นะ ถ้าเจ้าของอยู่อ่ะผมจะ ขออนุญาตเข้าพักหน่อยนะ ไม่รู้เจ้าของไปไหนทุกคนกว้างมากเลย นอนได้เป็น10 คนอ่ะ สบายมากพี่ พวกนายพรานหรือเปล่าพรานป่าเนี่ย มานอนป่ากันมาเฝ้าป่ากันนะทุกคน มาส่องสัตว์หรือเปล่า นั่งไประแวงไปนะดูว่าเจ้าของจะกลับมาตอนไหน คุณครับผมว่านะ ผมอาจจะต้องจุดไฟสักกองพี่นะเพราะว่าบางทียุงมาแมลงเนี้ยมันก็มาตอมผมนะ เดี๋ยว ว่าจะ จุดไฟด้านล่างนะเพราะด้านบนน่ะเขาไม่ได้ทำเตาไว้นะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าไม่อยากให้ บ้านเนี่ยมันโดนไฟแบบไหม้ไปนะพี่นะ ก็ดีเหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยว จุดไฟตะกองช่วยไล่ยุงแล้วก็นอนพักกันตรงนี้รอเจ้าของกลับมานะ ไม่รู้เจ้าของเป็นใคร อากาศดีมากทุกคนชิลมาก เสียงน้ำไหลตลอดเวลาเลย แต่นั่นนะถ้านานๆไปเนี่ยถ้าฝนไม่ตกเนี่ยน้ำตรงนี้มันก็จะแห้งไปนะพี่นะแห้งไปเลย ไปทุกคน เดี๋ยวเราไปจุดไฟกันดีกว่าเนาะไล่ยุงด้วย ไป เดี๋ยวขอจุดไฟด้านล่างเนี่ยนะ ล่างนี้ควันจะได้มาหาเราด้วย ไป บ้านขึ้นง่ายมากพี่ๆ ขึ้นลงง่ายมากนะไม่ต้องกลัวขึ้นลำบากเลย ขึ้นลงง่ายมาก ได้ยินเสียงเหมือนคนย่ำเท้าพี่ เหมือนมีคนย่ำเท้าอยู่ใกล้ๆผมพี่ไม่รู้ว่าใครนะ เสียงมันอยู่แบบ เดินย่ำเท้ามา เสียงเดินแบบเหยียบกิ่งไผ่เหยียบใบไม้เงี้ย แต่ผมหาไม่เจอ เจ้าของบ้านหรือเปล่านะ ก็อาจจะเป็นไปได้ทุกคน เขาตกใจหรือเปล่าที่เจอผมเนี่ย นั่งพักกันต่อทุกคนจุดไฟเสร็จละ โอเคทุกคนตอนนี้นะทุกคนนะ ก็ได้จุดไฟไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ นั่งพัก สบายๆนะพี่ๆนะ ถือว่ามาเจอที่พักแล้วสำเร็จภารกิจวันนี้แล้วแต่ จะมีเจ้าของมาหรือเปล่าแค่นั้นเอง ถ้ามาก็จะได้ทำความรู้จักพูดคุยกับเขานะพี่นะ <coughs> หรือพี่ๆ FC ท่านไหนที่ รู้ว่าเจ้าของเป็นใครก็คอมเมนต์บอกนะครับผม นะ ทุกคน อากาศดีมากๆนะ นอนฟังเสียงน้ำเย็นๆนะ เฮ้ย พี่ ใครวะเชี่ย เจ้าของกระต๊อบหรือเปล่า ทุกคนใช่ไหม เป็นผู้หญิงใส่ผ้าถุงแล้วก็มีผ้า คาดอกไว้ เหมือนสาวโบราณมากๆผิวขาว เชี่ยใครวะ ตั้งกล้องให้ดูนะว่าเขาเป็นใครพี่ เขามาจากไหนอะ อยู่ตรงน้ำตกพี่ใช่ไหม เดี๋ยวไปไหนวะ เดี๋ยวไปไหนวะ ผมจะลงไปตามดีไหม หรืออยู่ข้างบนนี่แหละปลอดภัยกว่า เนี่ยเวลาผมเข้าป่าผมต้องมาเจอผู้หญิง หรือว่า ผีสาวเนี่ยพี่ไม่รู้เป็นคนหรือผี ใช่ เป็นใครครับ สวัสดีครับคุณเป็นใคร มาจากไหนครับเนี่ย นี่แค่กลางวันนะ ถ้ากลางคืนนะผมว่าจะหลอนมากเลย มาจากไหนครับเนี่ย
ข้าต้องถามเจ้าว่าเจ้ามาจากไหน
เขาปิดหน้าเหรอ เปิดหน้าได้ไหม
ข้าคือภรรยาของเจ้า
ฮะ พี่เขาบอกเป็นภรรยาผม ภรรยาผมตอนไหนผมยังไม่มีเมียครับ
ลงมาสิ
ลงไปไหนครับเปิดหน้าดิเอาหน้าขึ้นมาดิ มาบอกว่าเป็นภรรยาผมได้ยังไงครับผมยังไม่มีภรรยาครับ
เจ้าจำไม่ได้หรือ
เดี๋ยวนะ ใช่คนที่ผมเคยเจอเมื่อก่อนนู้นไหมอะที่บอกว่าเป็นภรรยาผมในอดีตชาติอะ ใช่เหรอ แล้วทำไมยังอยู่แบบนี้ไม่ไปเกิดอีกเหรอ
เจ้ามาหาข้าเองไม่ใช่หรือ
ไม่ผมไม่มาหาคุณผมมา ที่พักนี้แล้วผมก็ มานอนพักที่นี่ไม่ได้มาหาคุณ
ก็เจ้าเคยมา
ก็ไม่คิดว่าจะอยู่ไงก็คิดว่าไปเกิดแล้ว แล้วทำไมอยู่แบบเนี้ย ผมจำพื้นที่ได้แล้วพี่นะ เป็นที่ที่ผมเคยเจอนาง ไม่ไปเกิดอีกเหรอ หรือเป็นอะไรติดค้างอะไรอยู่ พี่เงียบไปแล้วดู ไม่คุณจะเอาอะไร ไปเกิดได้แล้วนี่มันหลายปีแล้วนะ เชื่อผมนะไปเกิดเถอะนะ
ข้าหาของเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย
ไปเกิดนะเดี๋ยวเราทำบุญให้ เธออยู่เนี่ยมันทุกข์ทรมานมากกว่านะ หรือว่าเธออยู่ในต้นไม้ต้นนี้หรือเปล่า
ก็นี่มันที่อยู่ของข้า
แล้วต้องการอะไรจะเอาอะไร
ข้าคิดถึงเจ้า
แล้วเธออยู่ไหนอะอยู่ยังไงอะ
ข้าก็อยู่ที่เดิมของข้านี่แหละ ข้ารอเจ้าทุกวันเลย
ใช่เหรอ แต่ว่าเธอไปเกิดดีกว่านะอยู่แบบนี้มันไม่มีอะไรดีขึ้นเลย นะเชื่อเราดิ
มากับข้าสิ
ไปไหนอะ เล่นน้ำเหรอ จะไปไหนอะ นางชวนผมไปไหนไม่รู้พี่ แต่ผมไม่ขอไปนะพี่นะ ผมไม่ขอไปนะทุกคน เฮ้ยหายไปแล้วพี่ หายไปแล้ว ผมเอากล้องลงมาจะไปยกถ่ายนาง นางหายไปต่อหน้าต่อตาผมเลยพี่ว้าร์ปหายไปเลย เนี่ยเดินไปเนี้ยหายไปเลยพี่เจอไหมเนี่ยช่วงเนี้ย เธอ เฮ้ย นางบอกว่านางเป็นภรรยาผมในอดีตชาติ นางบอกว่านางรอผมยังไม่ไปไหน นางบอกว่าที่นี่คือที่ของนาง แล้วทำไมยังไม่ไปเกิด ผมจำไม่ได้พี่นะคนนี้แหละที่ผมเคยเจอ นะพี่นะผมเคยเจอทุกที่แบบผมเคยนั่งคุยกับนางแล้วนางบอกว่านางเป็นเมียผม แล้วให้ผมเห็นภาพเก่าๆผมจำไม่ละ คือผมเห็นทุกอย่างเลยพี่ แต่นางยังไม่ไปเกิดเฮ้ย พอผมต้องกลับไปทำบุญให้นางพี่นะเดี๋ยวขอปิดคลิปก่อนพี่แล้วก็เดินทางกลับพี่นะไป